ยิงยาวไปอำเภอฝางเลยค่ะ
ห้อย
มีเรื่องเมาพี่ปั๊บไหมคะ
ไม่มีหรอกเราเป็นคนดี
เอาเราทำไมออกตัวแรงอ่ะ
แล้วทำนี่ยังกาจ้ะ
ลองดูก่อน การแต่งงาน
ของชำร่วยนะคะของชำร่วย
ผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้เชิญ
อันนี้เรื่องจริงด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง zuvapitsnap X Good Day Official ค่ะ ก็คือจะพาคุณพ่อพี่ปั๊บไปไหว้พระที่แบบที่ท่านเคารพนับถือที่ฝางบังเอิญมันจังหวะตรงกับที่เพื่อนพี่ปั๊บเนี่ยชวนพี่ปั๊บมอบทุนการศึกษาที่โรงเรียนยุพราซึ่งเป็นพี่ปั๊บเป็นศิษย์เก่าอยู่ที่นั่นนะคะเป็นวันที่
ตรงกันติดกัน
ติดตดตรงตดกัน <laughs> ตรงกันพอดี
ตดกันเลยเหรอ
แล้วก็จะ reunion กับเพื่อนๆป่ะคะ
เออจะมากินข้าวกันสักหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม reunion เพื่อนๆมัธยมนะ
กลัวเพื่อนไม่มาไม่ใช่
<laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องงานแต่งให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยเพราะว่า งานแต่งนี้ก็คือไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจัดการเลยช่วย list แขกอย่างเดียวนะคะแต่เป็นว่าตอนนี้ก็สายแล้วเราจะไปที่ฝางกันนะคะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ นั่งรออยู่นะคะโอเคไปดีกว่าทุกคน วัดที่เราจะไปในวันนี้นะคะชื่อว่าวัดห้วยโจ้นะคะเป็นวัดที่มีพระที่คุณพ่อเคารพนับถืออยู่ที่นั่นนะคะซึ่งคุณพ่อของพี่ปั๊บอะเคยอยู่ที่ฝางด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ฝางมีอะไรน่าเที่ยวไหมคะป๊า
โอ้ที่ฝางก็มีดอยอ่างขางนะครับ
ดอยอ่างขาง
มีบ่อน้ำร้อนแล้วก็มีหมู่บ้านจีนห่อเป็นหมู่บ้านซิงชุนซึ่งอยู่กันเป็นชุมชนใหญ่ๆเลยนะครับ
อ๋อ โอ้โห
น่าไปท่องเที่ยวมากถ้าใครมีโอกาสลองหา search ดูนะครับอยู่เหมือนเมืองจีนบ้านนอกเหมือนในหนังบูริมเลย
โอ
นะครับค้รับครับครับ
เฮ้
เฮ้ยน่าสนใจมากคือเดี๋ยวพี่เขาต้องขับรถขึ้นเขาถูกปะ
ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับรถเดินทางไปฝางเนี่ยจริงๆมันก็ต้องใช้ สมรรถนะรถพอสมควรนะ
หมอ
แล้วรถเนี่ยก็มีระบบ Terrain Command ด้วยขับเคลื่อนง่ายสะดวกนะเหมาะกับทุกสภาพถนน 2S 4H แล้วก็ 4L คือบางทีเราอยากให้มันเป็นขับเคลื่อนแบบ4ล้อกัน เพื่อให้การแบบการขับขี่
ได้แบบมั่นใจขึ้น
มันคล่องตัวแล้วก็มั่นใจมากขึ้น
อันนี้มันก็จะช่วยให้รถแบบ เกาะถนนอะไรอย่างงี้ได้ปะเพราะว่าตอนนั้นที่ไปฝางคือจะเห็นว่าโค้งมันเยอะมาก
คงเยอะมาก
ก็คือมันก็จะช่วยด้วยเหมือนกัน
ช่วยแน่นอนนอกจากมีไอ้ตัวเนี้ยครับ
อือหือ
ก็มีระบบ Electronic Diff Lock ด้วยจะผมนี้
อย่างนี้เหรอเฮ้ยแต่มันเป็นรูปเหมือนล้อรถอะ
เป็น ก็มันเป็นเอาไว้ล็อกเฟืองท้ายด้วยระบบไฟฟ้า
อ๋อ
แล้วมันจะช่วยทำให้เครื่องยนต์เนี่ยส่งกำลังในการขับขี่ได้ดีขึ้น
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงแต่ก็ไม่เข้าใจขับรถไม่เป็นนะ
เดี๋ยวได้ลองใช้แน่นอน เดี๋ยวได้ลองใช้แน่นอน
คือไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะคะอย่างที่บอกไปเขามี USB ด้านหน้ายังค่ะยังไม่พอเขามี USB ด้านหลังด้วยค่ะทุกคนแล้วก็นี่ด้านหลังตรงนี้นะคะสามารถปรับแอร์ได้ด้วยคือมีแอร์ทั้งด้านหลังและด้านหน้า
เย็นฉ่ำสบาย
ก็คือว่าถ้าเกิดป๊าหนาวหรือว่าอะไรก็ป๊าก็สามารถปรับเองได้เลยนะคะเย่ป๊าเดี๋ยวเราไปแวะร้านกาแฟกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะได้ยิงยาวไปอำเภอฝางเลยค่ะ ได้กาแฟมาแล้วนะคะก็เป็นร้านเดิมร้านที่กินบ่อยๆเวลามาเชียงใหม่นะคะ ไม่ได้กินเหมือนมาไม่ถึงเชียงใหม่ต่อให้เราจะกินร้านไหนก็ตาม
อะไรอ่ะ ล่ำขนาดครับ
แล้ว
ห้อย <laughs>
มันทนไม่ไหวจริงๆอะทุกคนมันเหมือนมันนั่งอย่างเงี้ยมันนั่งอย่างงี้ตลอดทางอะคือคนนั่งอะมันเหมือนโดนไกวเปอะทุกคนมา โอ้ยสวยสวย
พี่ป้าเตยแบบรู้สึก หาไม่ย่อยเลยอ่ะ
<laughs> ก็มันเริ่มเมารถทุกคนจริงๆแล้วมันคืออย่างนี้ ฮัลโหลทุกคนถึงแล้วนะคะเดี๋ยว ไปที่ศาลา การที่ไปหาตุ๊พี่เหมยในครั้งนี้ก็คือเราได้ไปฟัง ที่ตุ๊พี่เหมยเขาเทศอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราได้ไปเจอผู้ใหญ่ท่านนึงแล้วเขาก็เล่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆในชีวิตให้เราฟังตุ๊พี่เหมยก็รู้ว่ากำลังจะแต่งงานเงี้ยท่านก็สอนว่าอยู่ข้างนอกเราเป็นนักร้องเราใส่โขนนักร้องเราใส่โขน นักแสดงเงี้ยแต่เวลากลับบ้านมาก็ต้องถอดโขนนั้นออกเราจะมาใส่โขนในการเป็นนักร้องหรือนักแสดงอยู่ในบ้านมันไม่ได้
เข้าวัดทำบุญไหว้พระอะไรเงี้ยก็มีความสุขแล้วแหละสบายใจ
มันช่วยสร้างความสบายใจให้กับเรา
ไม่มีอะไรหรอก สบายใจ
กลับจากวัดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้กำลังจะ กลับไปเชียงใหม่นะคะสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะป้าและแม่
รู้สึกมันอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มอะไรไปหมดเลยบอกไม่ถูกเลยครับ
สบายใจเขาเรียกสบายใจแล้ว
ครับ
พรุ่งนี้เตยกับพี่ปั๊มนะคะก็จะพี่ปั๊มเนี่ยแหละจะไปมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ยุพราชนะคะแล้วก็เดี๋ยวคงไปได้ไปเจอเพื่อนๆแล้วก็ตอนเย็นป๊ากับแม่คะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ
ครับ
ขอล็อกคิวไว้ล่วงหน้านะคะอย่าเพิ่งให้คิวใคร
ครับ
แล้วตอนนี้คือ เดี๋ยวต้องกลับแล้วเรา
กำลังขับเข้าเมืองแล้ว
ต้องเติมน้ำมันไหมอะพี่ปั๊บ
โอ้ย ไม่ต้องเติมเลยน้ำมันเหลือเยอะแยะเกินครึ่งถัง
ใช่เหรอเมื่อกี้เดินทางมาไกลมากเลยนะ
เยอะมากๆจริง เนี่ยเหลือเยอะเลย
100 กิโลอ่ะ
เหลือเยอะเลยฮะ
โอ
เพราะฉะนั้นก็เหลือเฟือสบายๆลุยกับเชียงใหม่ไปกลับได้อีกหลายรอบ
้ งั้นไม่แวะแล้วนะเผื่อ
ไม่ต้องแวะแล้วยิงยาวเลย
โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้ครั
โอเคครับ
บ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่พี่ปั๊บมามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่โรงเรียนยุพราชนะคะทุกคนมาถึงก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีถ่ายรูปกันอยู่ข้างหลังนี้นะคะ
ผมเขินนะไม่ใช่อะไรเพราะว่า เพื่อนผมที่เป็นเหมือนเป็นประธาน ในการแบบจัดงานนี้ด้วยส่วนหนึ่งอะไอ้ปั๊บมานี่จอดตรงนี้เลยนะจอดตรงนี้เลย <laughs> ผมมันเหมือนทำตัวไม่ถูกอะ
แล้วประเด็นคือเป็นเพื่อนกันแล้วพอเพื่อนมาแบบ
ใช่เพื่อนน่ารัก
มา take care เราอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเขินๆนิดนึงอย่างงี้ป่ะ
เราก็ รู้สึกว่า เราก็สบายใจแต่ที่ นี่วันนี้เล่าอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ยกินน้ำแป๊บนึงดีกว่า
หลังจากลงทะเบียนก็คือ รับแขกนะคะตอนนี้ก็คือถ่ายรูปกับทั้ง น้องๆที่มารอรับ น้องๆนะคะแล้วก็อาจารย์อยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวจะขึ้นไปมอบทุนการศึกษาข้างบนนี้นะ ตอนเด็กๆเราเคยได้รับทุนแบบนี้
ไม่เคยครับ
ทำไมอ่ะ
เรียนไม่เก่ง
ไม่เป็นไรนะพอโตขึ้นมาเรามีโอกาสได้เรียนเราก็ต้องมา มอบทุนให้น้องๆครั้งก่อนที่เคยไปมอบอ่ะก็แค่ไปมอบเป็นการส่วนตัวแต่รอบเนี้ยต้องขึ้นไปบนหอประชุมแล้วนั่งรอเรียกชื่อเราขึ้นไปม
ใช่
อบทุนการศึกษา
คิดว่าปีหน้าก็จะทำอีกเพราะว่าพอกลับมาแล้วผมโพสต์อ่ะคุณพ่อคุณแม่เขาก็มา
มาขอบคุณ
เหมือนแม่เขามา ขอบคุณมากเลยแม่เป็นแฟนคลับนะมันก็เป็นความรู้สึกใหม่อ่ะก็ดีเราก็รู้สึกดีใจนะไม่ใช่ ไม่รู้สึกว่า ฉันได้ทำบุญนะรู้สึกแบบเหมือนดีใจคงมีอีกหลายๆคนที่เหมือนเขาก็ต้องการแบบการสนับสนุนน่ะ
โอกาสตรงนี้ใช่ไหม โอเคค่ะทุกคนน้องๆอยู่ข้างหลังถ่ายรูปกับน้องๆเสร็จแล้วนะคะกำลังจะแยกย้ายแล้ว บ๊ายบาย แล้วเสร็จแล้วพี่ปั๊บก็ได้ไปเหมือน reunion อะไปเจอเพื่อนๆทุกคน
ผมก็เจอเพื่อนจำเพื่อนบ้างไม่ได้เฮ้ยการก็มาโอ้มาลูกมาด้วย
เพื่อนๆพี่ปั๊บค่ะ แล้วก็มีจิ๋ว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 
ลูก
มีเรื่องเมาพี่ปั๊บไหมคะ
ไม่มีหรอกเราเป็นคนดี
เอาเราทำไมออกตัวแรงอ่ะเราต้องใจเย็นๆนะเราถามเพื่อนนะคะกลัวโดนเมาวะ
ไม่มีประวัติเราไม่มีอะไรเลย
ไหนดูตาสิ มีประโยคอะไรเด็ดๆไหมคะก่อนที่เขาจะแบบ มี ห้ามหยิบใต้โต๊ะ
ดูหน้าปั๊บ
มี
ดูหน้าปั๊บ
เพื่อนเพื่อนพี่ปั๊บก็คือบันเทิงมากสนุกมากก็คือแค่10คนนะคะแต่เป็น10คนที่แบบคุณภาพมากๆค่ะแล้วก็ทำให้รู้ว่าพี่ปั๊บจริงๆเนี่ยฮอตตั้งแต่เด็กนะคะทุกคน ทำไมทำอย่างเงี้ย
คืออะไรนี่มันคือเรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนๆเขาเมากันนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นเลยแล้วกันเนาะ
สามีป่าน่ะ สามีอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
เฮ้ย จะไปไหนมาช่วยกันเก็บของสิ เนี่ยโชว์เงี้ยโชว์คุณนายอีกแล้ว ขอโทษครับ
ก็คุณนายอะไรงงมากยกจานมาหนักมากบอกไปโชว์คุณนายแต่งงเดี๋ยวแลกกันวันนี้นะเตยได้ข้อมูลมาจากเพื่อนพี่ปั๊บแบบแน่นๆสมัยพี่ปั๊บมัธยมเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีวีรกรรมอะไรบ้างนี่คือแบบ
อ๋อโอเคโอเค ขอโทษครับ อะไรเหรอ เวอร์เวอร์
แน่น
นี่ไส้อั่ว
ไส้อั่วจิ้นหมู
ใช่
แปลว่าอะไร
แกงผักเชียงดา
คั่วปลาทัวพู
น้ำเมี่ยงน้ำตับ
และแกงฮังเล
น้ำพริกอีเก
เฮ่ยำชิ้นไก่
ซ้อมกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
แกงงัวตัวลาย
ลาบควายตัวดำจ้า
ก็เราก็ร้องเพลงให้กล้องฟังแป๊บหนึ่ง
ชื่อเพลงอะไรอ่ะพี่ปั๊ม
อาหารเหนือนี่แหละเพลงอาหารเหนือ
ชื่อเพลงอาหารเหนือเลยเหรอ
ของกินบ้านเฮา
วันนี้นะคะก็คือว่าไปเจอเพื่อนๆพี่ปั๊บมาคัดเฉพาะเรื่องเก๋ๆที่พี่ปั๊บไม่เคยเล่าให้เตยฟังมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะพี่น้ำอบเล่าให้เตยฟังว่าพี่ปั๊บเนี่ยนะป๊อปมากน้องๆรุ่นน้องนะตอนนั้นม.5
มันมาตัว
คือต่อคิวกันส่งจดหมายให้พี่ปั๊บแล้วแบบพี่น้ำอบต้องเป็นคนที่แบบยืนอยู่หน้าห้องเหมือนแบบรับแบบเหมือนแจกบัตรคิวหรือรับไปหรืออะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนคือแบบเขามีความป๊อปตั้งแต่เด็ก
เขาส่งจดหมายมาด่าหรือเปล่า
เราก็รู้อยู่แก่ใจว่ายังไงว่าเขาส่งจดหมายมายังไงแล้วทำไมอ๋อแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งคือมีคนบอกว่าพี่ปั๊บอะเป็น นักกีฬากระโดดสูง
เออใช่ใช่
ด้วยแล้วเพื่อนเพื่อนก็บอกอีกว่าเนี่ยตัวแค่เนี้ยแต่เป็นนักกีฬากระโดดสูงเงี้ย เข้าใจใช่ไหมตัวแค่เนี้ย
ใช่ใช่ แต่ด่าเราก็ แล้วก็ได้เหรียญทอง
เออ เขาแบบจะบอกว่าเขากระโดดสูงทุกคนเขาว่าเรื่อง
เฮ้ยเราไม่ได้บอกว่าเราเก่งเราแค่บอกว่าเราได้เหรียญทองเฉย
เหรียญทองเฉยๆจริงจริง
ขอโทษ แม่คิดถึงผมขนาดว่าเวลากินข้าวก็ต้องเอารูปผมมานั่งด้วย
เวอร์เวอร์เวอร์
เดี๋ยว
โอ้ไปเอารูปข้างบนที่แม่
ไม่ต้อง
ให้เขาดูแล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาดูผิดแล้วนั่นรูปพี่โดมครับไม่ได้รูปปั๊บ เราไปซื้อรูปมาแล้วก็มาไว้ที่บ้านเงี้ย ไม่ใช่รูปผมหรอก
แม่รู้สึกว่าเป็นปั๊บแต่ปั๊บบอกว่าไม่ใช่
แต่ไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้นที่
ก็มาให้ข้างพี่
เป็นศิลปินใหม่ๆอยู่นะตอนแบบเด็ก
ใช่ไหมคะ
ใช่ปั๊บไหม
ใช่
ๆนี่นะครับ
ดีไปหน้ามันสมส่วนเกิน
ใช่เนาะ
ใช่ ไหนพี่เป้าออกมาใช่
พยายามทำ
เพื่อนแม่บอกใช่
ใช่ครับ
สมัยเป็นหนุ่มหมายความว่าไงป๊า
ตอนนี้หนุ่ม
ช่างเถอะช่างเถอะมีค่าป้าทีนึงนะ
ว่า
ค่าเรื่องนี่แม่รู้ยังว่าปั๊บกับเตยแต่งงานกันวันไหนเนี่ย
15ไง
ผมกับเตยไม่เคยอัปเดตเรื่องงานแต่งงานให้พ่อแม่ฟังเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่เคยอัปเดตเลยว่า เราจะแต่งตัวอะไรสีชุดเป็นแบบไหนคือไม่เคยอัปเดตอะไรสักอย่าง แค่บอกว่าก็เต็มตัวนะเดี๋ยวอาจจะถ้าว่างก็อาจจะพาไปตัดสูทตัดอะไรอะไรเงี้ย
แล้วทำยังการ์ดอ่ะ
ลองดูก่อน
การ์ดเหรอ มันไม่เสร็จ
การแต่งงานไม่ได้ทำด้วย
เกือบแล้ว
การ์ดของชำร่วยเหรอคะของชำร่วย
ของชำรวยก็ยังไม่ได้ไปดูเลยครับ
ยังเลย ผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้เชิญ
อันนี้เรื่องจริงด้วยนะครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าสุดท้ายก็มีคำถามกลับมามากมายเอาแล้วนี่หรือยังแล้วทำอันนี้หรือยัง
ของชำร่วยมา
ของชำร่วยมาหรือยังยังไม่ได้ดูเลยการ์ดเสร็จหรือยังยังเลยนี่ก็เพิ่งดูเมื่อวานไงแต่ผมชอบนะผมส่วนตัวนะไม่รู้เตยชอบหรือเปล่า
ไม่ชอบเลย
ผมสนุกมากผมรู้สึกตื่นเต้นแบบ
เหมือนมีคนมาจุดไฟตรงตูดตลอดเวลาให้มันแบบอุ๊ยมันเหมือนมันนั่งแล้วมันจะรู้สึกว่าไม่ได้นั่งเลยมันมีอะไรที่ต้องคิด
ช่างมันเถอะเตยเราว่า
เฮ้ย
ทำใจสบายๆ
เราก็ต้องมีเขาโครงบ้างไงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเวลาเปลี่ยนเราจะได้ยังรู้ว่าตรงนี้มันต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราก็ควรจะไปตัดเสื้อผ้า
ไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องรีบชุดเตยยังไม่เสร็จเลย
เตย3ชุดยังไม่เสร็จแล้ว
แล้วสรุปหรือยังพิธีเป็นยังไง
ก็คิดว่าจะมี ทั้งยกน้ำชาและรดน้ำสัง แล้วก็แห่ขันหมากแต่ที่คุยมามันก็ยัง มันจะโทรศัพท์สั่นดังมากแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ
ยังไม่เสร็จ เออ
ก็ยังลุ้นๆอยู่เตยพอดีว่าเตยช่วงนี้เขาเดี๋ยวจะมีถ่าย
จริงๆก็คือ
ละครด้วย
ทุกอย่างอะแหละพี่ปั๊บที่ไม่เรียบร้อย
ต้องรีบและชิว
เอาเป็นว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ค่ะ
ถ้ามันเพราะว่าพอพ่อแม่ไม่รู้ใช่ไหมครับพออะไรที่มันไม่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็จะไม่รู้สึกอะไร
ใช่ใช่
เพราะว่าเราก็พ่อแม่ก็จะไม่ต้องรู้ก็ได้
เป็นเทคนิคอันหนึ่งไม่อยากให้เรา
ขอโทษ
เดี๋ยวถ้าเขาเชิญขึ้นไปร้องเพลงทำไง
โทษนะ ผมเป็นเจ้าของงาน
สมมติอ่ะสมมติอ่ะสมมติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครมาแบบว่า
มาเชิญผมแน่นอน
มา เชิญผมแน่นอนนอกจากผมเชิญตัวเอง
เฮ้ยจะรู้ได้ยังไง
มันไม่แน่เนาะ
ป้าอย่าเพิ่งไปพูดเขาจะมีเซอร์ไพรส์หนูเขาแต่งเพลงให้หนู
โอ้โห อ่ะแล้วจะเรียกเซอร์ไพรส์ได้ยังไงอ่ะ
นี่ก็คือไม่เซอร์ไพรส์เลยนะ เขาเซอร์ไพรส์หนูอ่ะป้าอย่าเพิ่งไปถามเขาเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
อ๋อ เออ
เตยไม่คนเราไม่ควรคาดหวังอะไรอ่ะ
เออ เตยแกล้งพูดนำไว้ก่อน
แค่ตอนนี้
เคยกินไหมเนี่ยอย่างเนี้ย
ชีวิตผ่านไปก็จะยากอยู่แล้ว
เหนื่อยแล้วต้มไก่
ต้มยำไก่
คุณพ่อคุณแม่
ไม่ต้องห่วง
ทั้งสองฝ่ายครับทั้งสองฝ่ายไม่ต้องคิดมากครับ
ค่ะ ใช่
ครับสบายๆเรื่องเสื้อผ้าก็
ใช่
จริงๆผมก็ไม่ได้อยากให้ซีเรียสขนาดนั้นหรอกสบายๆแหละใจผมกับเตยคือเรารู้สึกว่าอยากให้ ท่านทั้งสี่คนอะไรเงี้ยสบายๆไม่ต้องซีเรียสมาก
สวยแบบสบาย
คุณแม่รู้ยังครับว่าเตยเขาไม่มีชุดไทย
เตยจะไม่มีชุดไทยหรอคะ
จริงป่ะ
นี่จะแต่งแล้วเตยนะจะ
เราไม่มีชุดไทยอะครับเราเป็น
ไม่ได้ใส่ชุดไท
อ๋อไม่ ไม่ใช้
ใช่ใช่
ย
ไม่ใช้ชุดไทยอ๋อ
ใช่ใช่เราไม่ใส่ชุดไทยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องต้องแต่งให้ดูเป็นแบบคนแบบ
เป็นแบบเป็นพิธีเป็นอะไรมาก
เป็นพิธีขนาดนั้นสบายๆกึ่งๆ
แต่งตัวสุภาพสวยงาม
แคปใหญ่เขาสรุปมาให้เตยแล้ว
เหรอ
ก็ที่เขียนไว้ให้ไง
เอ๊ะ
เขียนไว้ ทำ ป้าเราเขียนเอาไว้ไหนอ่ะ
เป็นไรเป็นไร
ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมาอัปเดตให้แม่ ฟังอีกรอบนึงแล้วกัน
โอ้น้ำตาไหล
แสบตาเลย
จริงๆครอบครัวเราสองคนก็เจอกันบ่อยเนาะ
ใช่เจอกันบ่อยแล้วก็คุยกันเยอะนะจริงๆเขาแอบคุยไลน์กันนะรู้ปะเนี่ย
เจอกันตั้งแต่ เริ่มต้องแบบบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบ เราจะจริงจังแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ล่าสุดเนี่ยที่เราไปเชียงใหม่กันมาแล้วเราก็เห็นพ่อแม่เราสองครอบครัวเขา นั่งคุยกันอะไรเงี้ย
จริงเขามีแต่ความเป็นห่วงแล้วก็มีแต่ความหวังดีอะ
การที่เห็นเขานั่งคุยกันสี่คนอะแล้วเขาก็คุยกันกิ๊กกักกิ๊กกักอะไรเงี้ย
คุยเหมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะเนาะ
คือมันกลายเป็นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันโดยที่ไม่ได้ต้องพยายามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเหมือนทุกคนเกื้อกูลกันอย่างพ่อเตยอย่างเงี้ยพ่อเตยอาจจะแบบ
อ่า
ได้ยินไม่ชัดเหมือนคนอื่นแต่เขาก็ทดแทนตัวเองด้วย
อืม
เหมือนแบบช่วยพ่อเราประคองพ่อเราทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
เออเออเออใช่ ใช่
แม่เตยกับแม่เราก็ดูสนุกดี
ดูเข้ากันได้ดีอะดูเมา
เรา ดีใจนะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ย
เพราะฉะนั้น
ไม่แต่เตยเห็นตั้งแต่แรกๆแล้วคือพี่ปั๊บอาจจะไม่รู้ว่าแม่กับ แม่พี่ปั๊บกับแม่เตยจริงๆคือเขาแอบคุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วในเรื่องของชุด
ว่าเหรอ
ที่จะใส่มางานเขาก็ชอบเมาส์กันว่าแบบใส่ชุดยังไงดีคุณพี่จะใส่สีอะไรคะ
เอาเหรอ น่ารักอ่ะ
น่ารัก
เรื่องที่ดี พูดแล้วก็อิน
มันก็คือเรื่องครอบครัวแหละสุดท้ายอะนะไม่รู้นะถ้าจากที่เตยได้ก้าวเข้ามาอยู่ในชีวิตของพี่ปั๊บ ในบางช่วงโอกาสหลายๆโอกาสเงี้ยแต่ก็เห็นว่า ความเป็น family ของครอบครัวพี่ปั๊บมันถึงจะคุยกันน้อยแล้วถึงจะแบบเป็น boy ๆอย่างเงี้ยแต่ในความเชื่อในความเห็นในความรู้สึกของเตยมันคือแบบ มันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากๆแล้วคือการให้พื้นที่แต่ละคนในการแสดงความคิดเห็นนะซึ่งตรงเนี้ยเตยก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องเอาตรงนี้มาใช้จริงๆ มาใช้ในส่วนหนึ่งของการที่แบบจะสร้างครอบครัวจริงๆแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆระหว่างเรา
ระหว่างเราใช่ไหม พี่ปั๊บว่าเราควรจะดูเป็นตัวอย่าง เวลาเราเถียงกันอะไรเงี้ย แล้วเวลาเราเห็นมุมแบบนี้เราก็จะได้เหมือนเอาไว้เตือนแบบมันจริงก็มีช่วงเวลาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ต้องรอให้เราแต่งงานกันหรอกอะไรเงี้ย
<laughs> อืม
พี่ปั๊บว่าทุกวันนี้มันก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ดีมากแล้วด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
เราก็ยังยืนยันว่าสำหรับเราก็คือเราก็รู้สึกว่าเตยและครอบครัวก็เป็นครอบครัวเราอยู่แล้ว เอาเรื่องนี้เราก็คุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ